Or will you fucking fight back?
กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมไม่ได้มาเล่นนะครับผมผมมีกิจกรรมให้เล่นนิดหน่อยกับคนที่เล่นเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมหรือคนอื่นๆก็ได้ครับที่ไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วดูคลิปนี้นะครับผม ผมมีกิจกรรมให้เล่นผมแจกตังค์สองร้อยบาทครับผม แจกไปเลยสองร้อยบาท คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมไลค์แล้วก็คอมเมนต์ครับผมกติกาง่ายๆครับ ว่าเอ่อเอากติกาเอากติกาไงดีวะเอาเป็นว่าคำคมดีกว่า กติกาคือเม้นคำคมครับผมว่าคำคมอะไรก็ได้ครับ แล้วผมจะมาเลือกอ่าน อันไหนถูกใจผมเอาอันนั้นเลย ผมจะแจกคนนั้นเลยนะครับผม แต่สมมติว่าคนที่ไม่ได้จะเพิ่งเสียใจไปนะครับ ผมไม่ได้แจกแค่รอบนี้รอบเดียว รอบหน้าก็อาจจะแจกรหัสที่แจกรหัสด้วยครับ อาจจะเป็นรหัสดองเพชรหรือรหัสตัวละครหรืออะไรประมาณนี้ครับผม คนที่ไม่ได้อย่าเสียใจนะครับผม แต่อันนี้ผมเพิ่งทำช่องได้ไม่นาน แล้วคนเขาไม่ค่อยเห็นช่องผม ผมก็เลยทำกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผม ช่วยเล่นกันหน่อยนะครับผม ผมแจกให้จริงครับผม ใครที่เอ่อใครที่ได้นะครับผม ผมจะเม้นใต้คลิปครับผมแล้ว ผมจะแอดเฟซไปนะครับผม แล้วผมจะโอนเงินให้ทันทีนะครับผม ก็ร่วมสนุกกันได้นะครับผม ก็วันนี้มีอะไรมากครับผม ก็แค่นี้ครับผม อย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับผม
Uh, I'm wild, fucking up the game, get a child. Ratchet like I'm blowing black and miles. Ooh, ooh, wow, playing games, send it down south.